ขอบคุณที่ใช้บริการที่ศูนย์บริการอีซูซุนะครับ
ขอบคุณครับ เนาะ หายไปไหนอ่ะ
6 เดือนหลังจากนี้ผมจะติดตามดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด
นี่เราไปรัดเข็มขัดตอนไหนเนี่ย แต่ไม่เป็นไรกลับบ้านดีกว่า ครั้งหน้ารถเข้าศูนย์ใกล้บ้านดีกว่า ที่ไหนก็ดีเหมือนกันละมั้ง
ที่ศูนย์บริการอีซูซุ มีคุณภาพกว่าที่อื่นก็เพราะ ช่างที่อื่นได้ยินแค่เสียง
เครื่องสั่นสะดุดต้องใส่หัวฉีดใหม่
แต่ช่างอีซูซุได้ยินปัญหา
แสบจมูกแบบนี้น่าจะเครื่องหลวม
แค่ดมก็รู้ว่ารถของคุณกำลังจะบอกอะไรและยังมีเทคโนโลยี GIDSS เป็นเครื่องมือการวิเคราะห์ที่ทำให้การซ่อมแซมแม่นยำกว่าเดิม
โอ้อย่างเซียนเลยอ่ะ
บีอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวพาไปกินเลยเนี่ย
เอารถเข้าศูนย์จริงปะเนี่ย ทำไมเสร็จไวจังอะ คำตอบอยู่
คำตอบของความไวก็คือ เทคโนโลยีอัปเดตสถานะไวทุกขั้นตอน
เช็คสภาพเรียบร้อย
เสร็จส่งมอบ ไวจริง แต่ว่า ข้างหลังนี้ใครอะ
เฮ้ยพนักงานอีซูซุอย่าบอกนะว่าอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกอะ
อยู่ก็ดีมีเรื่องสงสัยงั้นถามเลยดิ
ฮะนี่เครื่องจับเท็จที่ใช้กับเราเป็นประจำ
แฟนพี่กับเจมส์จือใครหล่อกัน
ก็แฟนพี่นะสิครับ
ไอ้ได้จริง งั้น ใช้บริการที่ศูนย์อีซูซุเนี่ยคุ้มจริงปะ
คุ้มสิครับพี่ เพราะรถอะ ก็เหมือนลูก เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา และในทุกๆการซ่อม เราใส่ใจและให้ความชัดเจนกับทุกขั้นตอนและค่าใช้จ่าย
เพราะสิ่งที่เราไม่อยากเจอที่สุด นั่นก็คือรถของพี่ กลับมามีปัญหาเดิมซ้ำๆครับ
ตกลงจะไปด้วยกันใช่ไหม
ใช่ครับพี่
งั้นก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละ เวลาผ่านไปไวเหมือนกันเนาะถึงเวลารถเข้าศูนย์อีกแล้ว
ใช่แป๊บๆเอง
เดี๋ยววันนี้ผมดูแลรถให้เหมือนเดิมนะครับ
แล้วหลังจากนี้ ตามไปดูแลพี่อีกไหม
ดูแลตลอดไปครับ
นี่แหละครับ คือการดูแลแบบ Isuzu ที่เราใส่ใจ จนทำให้ลูกค้าทุกคนวางใจกับเรา สะดวก ไว ทันใจ คุ้มราคา ศูนย์บริการ Isuzu วางใจได้ตลอดการใช้งาน